ถึงบ้านแล้วค่ะทุกคน เราไปซื้ออันนี้มาจากไดโซ หกชิ้นในราคา ยี่สิบ บาท ชิ้นละ ยี่สิบ บาทค่ะทุกคน อันนี้มันจะเป็นที่ใส่สลัดอะทุกคน มันน่ารักมากเลยนะ แล้วก็แบบถอดมาได้ด้วย อันนี้เอาไว้ เอามาไว้ใส่แบบ เฟรนช์ฟรายอะไรอย่างเงี้ยไปโรงเรียน แล้วก็ใส่ลูกชิ้นใส่อะไรเงี้ย วันนี้อ้ำก็ใส่เฟรนช์ฟรายไป เพราะว่าอยู่ในกระเป๋า ซื้อมาแล้วอันหนึ่ง แล้วก็ไปซื้ออีกอันหนึ่ง อันนี้ยี่สิบบาท ทุกคนต้องหาสติกเกอร์สีชมพู อันเนี้ยมันจะชิ้นละยี่สิบบาท แล้วก็ซื้ออันนี้มาอีกอันหนึ่ง มันจะเป็นที่ มันจะเป็นตลับยาพกพาทุกคนน่ารักมาก เป็น Hello Kitty ด้วย น่ารัก อันนี้ก็ยี่สิบบาทเหมือนกัน มีสติกเกอร์สีชมพู สองอันนะคะ ก็มีประมาณนี้นะคะคลิป after school ของเราเนาะก็เป็นอย่างนี้นะคะ routine ทุกวันวน loop อย่างนี้ทุกวันนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ ก็ เอาจริงๆก็ลืมปิดคลิปแหละก็เลยมาปิดคลิปวันนี้ อันนี้คือเราเรียนสลับวันนะคะ วันนี้เราเรียนออนไลน์เนาะแล้วพรุ่งนี้เราก็ต้องไปเรียนที่โรงเรียนนะคะ ก็ถ้าใครอยากดูคลิปอะไร อยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ บ๊ายบาย